เรื่องราวต่อไปนี้เป็น เรื่องของชายคนหนึ่งที่เป็นที่สอบถามกันมาหลายครั้งนะครับสำหรับท่านผู้ฟังบางก็เจอในละครบางก็เจอในเกมสามก๊กนะครับว่าทำไมชายผู้นี้จึงมีฝีมือที่เก่งกาจโดดเด่นเทียบเท่ากับขุนศึกอย่างพวกลิโป้กวนอูเตียวหุยในด้านของค่าพลังต่างๆซึ่งมันใกล้เคียงกันแต่ในขณะเดียวกันในหน้าของวรรณกรรมหรือว่านิยายนั้นดูเหมือนกับว่ามีบทบาทเพียงไม่กี่ตอนเท่านั้นครับนั่นก็คือชื่อของโกซุ่นหรือว่าเกาซุ่นนั่นเองครับโกซุ่นเป็นชาวเมืองสร้างตั่งเป็นคนที่ได้รับการบันทึกถึงลักษณะนิสัยว่าเป็นคนสัตย์ซื่อเคร่งครัดพูดน้อยต่อยหนักครับด้วยลักษณะของมหาบุรุษผู้ซึ่งไม่ดื่มสุราเป็นผู้ที่ไม่รับสินบนจากผู้ใดและในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่ไม่ให้สินบนต่อผู้ใดเช่นกันครับคงไว้ซึ่งภาพลักษณ์แห่งผู้ทรงคุณธรรมนั่นคืออธิบายของเผยซงจือประกอบกับจดหมายเหตุสามก๊กของเฉินโซ่ครับก็เพียงพอที่จะเห็นภาพของนักรบผู้ที่มีช่วงชีวิตในหน้าวรรณกรรมอยู่เพียงแค่ไม่กี่บทครับในด้านความสามารถก็มีการยกย่องของหวางช่านนะครับในในยุคของฮั่นตะวันออกว่าทหารเจ็ดร้อยนายในบังคับบัญชาของโกซุ่นนั้นมีกำลังเทียบเท่ากับทัพพันนายสวมเกราะติดอาวุธชั้นดีได้รับการฝึกฝนอย่างหนักกล้าหาญชาญชัยมีระเบียบวินัยเป็นหนึ่งบุกตีค่ายใดฐานใดกองใดแตกพ่ายไม่มีเหลือถูกล้อมก็ไม่ตระหนกผู้คนต่างเรียกหน่วยนี้ว่ากองทะลวงฟันซึ่งก็หมายถึงเมื่อใดที่เจ้านายต้องการที่จะโจมตีเปิดทางเจาะค่ายทัพของโกซุ่นเพียงไม่กี่นายนี่แหละครับคือหน่วยที่ต้องรับงานนี้ไปชีวิตประวัติตั้งแต่เด็กของโกซุ่นนั้นไม่ได้มีการบันทึกไว้มากมายนักอย่างเช่นทหารทั่วไปนะครับแต่ด้วยลักษณะนิสัยและความสามารถทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมามีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่หลังจากที่เขาได้มารับราชการภายใต้การนำของลิโป้ มีขุนนางผู้หนึ่งชื่อว่าเซียวเจี้ยนซึ่งเป็นเจ้าเมืองหลังหยาอยู่ในจีเซียนเซียวเจี้ยนคนนี้เป็นค่อนข้างที่จะ conservative ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับลิโป้เลยแม้ว่าลิโป้ขณะนั้นเนี่ยจะมาป้วนเปี้ยนอยู่ในระแวกนั้นแล้วก็ตามลิโป้จึงรู้สึกว่าทำไมเซียวเจี้ยนจึงไม่มาพูดคุยกับตนไม่มายอมรับอำนาจของตนจึงส่งหนังสือไปถึงเซียวเจี้ยนครับบอกว่าเดิมทีเดียวองค์จักรพรรดิฮั่นได้รับความทุกข์ยากจากตั๋งโต๊ะพวกเหล่าขุนศึกทั่วแผ่นดินก็ต่างที่จะจับอาวุธขึ้นมาสู้กับตั๋งโต๊ะแต่มีเพียงข้าคนเดียวนี่แหละที่สามารถที่จะสังหารตั๋งโต๊ะได้แต่ก็ต้องหนีมาทางด้านนี้แต่ก็ยังหวังว่าจะรวบรวมสมัครพรรคพวกกำลังพลกลับไปยึดเอาเมืองหลวงลั่วหยางหรือฟื้นให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนดังเดิมแต่อย่างไรก็ดีในที่สุดเหล่าขุนศึกพวกนั้นก็กลับมาจับอาวุธต่อสู้กันเองข้าพเจ้ามาจากอู่หยวนซึ่งห่างจากฮูโตถึง ห้าพันลี้มาที่นี่ก็มิได้ที่จะปรารถนา จะโจมตีผู้ใดจีเซียนกับแห่ฝือเสี่ยพีของข้าเนี่ยก็อยู่ห่างกันไม่มากเราควรจะสานสัมพันธ์อันดีต่อกันในอดีตนั้นก็มีเย่อี้หรือว่างักเยเนี่ยมาโจมตีแคว้นฉีได้แคว้นฉีไปถึงเจ็ดสิบหัวเมืองยกเว้นจีเซียนและก็จีโม่ของท่านนี่แหละที่ได้รับการป้องกันไว้ด้วยขุนศึกนามว่าเถียนตันแต่ข้าก็ไม่ใช่เย่อี้และท่านเองก็ไม่ใช่เถียนตันเราควรจะมาหาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจะไม่ดีกว่าหรือนั่นจริงๆมันเป็นจดหมายที่จะเตือนเซียวเจี้ยนไว้ว่าลิโป้มาอยู่ที่นี่แล้วควรจะนอบน้อมเข้ามาส่งบรรณาการซะดีๆหลังจากนั้นเซียวเจี้ยนก็ได้ให้ลูกน้องชื่อจีเจียนเนี่ยส่งม้าฝีเท้าดีให้กับลิโป้พร้อมทั้งเครื่องบรรณาการต่างๆขณะนั้นมีนายโจรชื่อว่าจางป้าหรือว่าจงป้าเนี่ยนะครับเข้าไปบุกตีเมืองของเซียวเจี้ยนได้แล้วก็ครอบครองสมบัติทั้งหมดแล้วลิโป้เนี่ยต้องการที่จะไปโจมตีจงป้าคืนที่จีเซียนแต่ว่ามีโกซุนครับได้ให้คำแนะนำว่าท่านแม่ทัพเป็นถึงแม่ทัพใหญ่แล้วก็เคยสังหารทรราชอย่างตั๋งโต๊ะแค่เพียงท่านออกคำสั่งไปก็พอที่จะทำให้พวกเหล่าโจรนี้เข็ดขยาดต่อบารมีของท่านไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเนี่ยไปต่อสู้เองที่สนามรบกับพวกโจรนั่นเลยมันได้ไม่คุ้มเสียแต่ท่านแพ้มาเนี่ยมันชื่อเสียงที่มีมามันก็จะแปดเปื้อนไปลิโป้ไม่สนใจครับเขาเป็นสายลุยเขาก็ได้นำทัพเนี่ยบุกโจมตีจีเซียนนายโจรจงป้าทันทีครับแต่แล้วจงป้าครับด้วยความที่เมืองเนี่ยเมืองจีเซียนเนี่ยเป็นเมืองที่สามารถที่จะป้องกันตนเองมาตั้งแต่ยุคสมัยของงักเยละจงป้าก็ไม่ออกรบครับก็รักษาหน้าที่เชิงเทินไว้เป็นอย่างดีลิโป้ก็ไม่สามารถที่จะโจมตีจงป้าได้ก็กลับมาที่แห่ฝือเหมือนดังเดิมแล้วก็ทำอย่างที่โกซุนบอกคือใช้เพียงชื่อเสียงแล้วก็สั่งลูกน้องออกไปในที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นโจรต่างๆนะครับรวมถึงจงป้าด้วยในละแวกของเขาไทซานเนี่ยก็กลับมาสวามิภักดิ์ต่อลิโป้ในที่สุดครับในจุดตรงนี้ก็มีการตีความมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่จงป้าตีที่จีเซียนได้แล้วเนี่ยลิโป้ได้ทวงถามถึงของบรรณาการนะครับทำให้โกซุนได้ให้คำแนะนำว่าท่านไม่ควรทวงของจากโจรเช่นนั้นหากเขาไม่ให้แล้วมันก็จะทำลายชื่อเสียงของท่านเสียเปล่าๆแล้วมันทำให้โจรเนี่ยขาดความเลื่อมใสในตัวของลิโป้ที่ไม่ไว้หน้าตนเองเป็นถึงวนโหนะครับเป็นข้าราชการบรรดาศักดิ์ถึงขั้นโหที่ได้รับการพระราชทานจากองค์เซียนตี้กลับไปทวงของจากโจรนั่นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับบันทึกตรงนี้นะครับไม่แค่เรื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ค่อยจะสัมพันธ์กันเท่าไหร่เพราะว่าในที่สุดแล้วพวกเหล่าโจรต่างๆก็เข้ามาสวามิภักดิ์ต่อลิโป้อยู่ดีครับในระหว่างนั้นโกซุนเองก็ได้ให้ความแนะนำต่อลิโป้หลายอย่างด้วยกันเป็นการแนะนำแบบตรงๆนะครับว่านายท่านเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยจะไตร่ตรองถี่ถ้วนมุทะลุดุดันเมื่อมีทางดีแล้วก็ทางร้ายเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้ทำไม นายท่านชอบที่จะเลือกทางร้ายเสมอไปแต่ครั้งโบราณมาเหตุแห่งความล่มสลายของเหล่าผู้นำต่างๆก็เพราะว่าไม่เชื่อฟังคำของเหล่าบรรดาที่ปรึกษาที่มีสติปัญญาต่างๆขอให้ท่านพิจารณาให้จงดีจะได้ไม่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจะผิดแล้วผิดอีกนับครั้งไม่ได้แล้วนะในปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับมีนายกองนามว่าหลันเป้งครับหลันเป้งเป็นนายกองในสังกัดของลิโป้ได้ก่อกบฏขึ้นโดยการโจมตีลิโป้ในช่วงเวลากลางคืนขณะที่ลิโป้กำลังพักผ่อนลิโป้ก็หนีเลยแหละครับหนีกันจ้าละวันพาลูกพาเมียเนี่ยปีนห้องน้ำหนีไปไปหาทางด้านของโกซุนครับแล้วก็เล่าให้โกซุนมาว่าข้าก็ดูไม่ถนัดเหมือนกันว่าเป็นใครมาก่อกบฏแต่จำได้ว่าเสียงมันเน่อๆเหมือนชาวชาวโฮไลชาวเหอเน่ยเนี่ยโกซุนก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่ามันคือหลันเป้งหรือว่าเฮ่าเหมิงที่เขารู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าสำเนียงเหน่อไปอย่างเดียวแต่ว่านั่นคือคุณสมบัติของโกซุนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาได้สังเกตพฤติกรรมต่างๆแล้วก็คอยระแวดระวังมาก่อนหน้านั้นแล้วครับในที่สุดก็เผยธาตุแท้ออกมาหลันเป้งจึงถูกโกซุนเนี่ยนำทัพไปเพื่อทำการสืบสวนแต่โชคดีครับระหว่างนั้นโจเสงซึ่งก็เป็นทหารในสังกัดของหลันเป้งเช่นกันไม่เห็นด้วยกับที่หลันเป้งจะชวนก่อกบฏลิโป้เขาก็ได้ต่อสู้กันขึ้นในที่สุดโกซุนก็จับตัวหลันเป้งมาสอบสวนได้นะครับโดยใช้หลักฐานไม่ว่าจะเป็นเสียงเนอหรือว่ารอยแผลจากการต่อสู้กับโจเสงของหลันเป้งได้แต่ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันในนิยายสามก๊กอยู่เล็กน้อยนะครับในนิยายเนี่ยบอกว่าหลันเป้งเนี่ยเป็นคนที่คุ้มกันกองคาราวานการทูตที่จะไปขอกองกำลังช่วยเหลือจากอ้วนสุดในการสัมพันธ์ระหว่างลิโป้กับอ้วนสุดนะครับระหว่างเดินทางกลับมาหลันเป้งได้ถูกเตียวหุยเนี่ยจับเอาได้แล้วก็ถูกประหารโดยโจโฉในระหว่างศึกปีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนั่นเองครับและในปีนี้เองแหละครับปีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยเป็นปีที่เป็นศึกใหญ่ที่สร้างชื่อให้กับโกซุนอย่างที่สุดเลยครับศึกที่ว่านั้นก็คือว่าเป็นศึกที่ลิโป้เนี่ยถูกโจมตีด้วยพันธมิตรระหว่างเล่าปี่และโจโฉโกซุนได้รับคำสั่งจากลิโป้ร่วมกับเตียวเลี้ยวนะครับหรือว่าจางเหลียวเนี่ยเพื่อให้โจมตีเล่าปี่ที่เสียวพ่ายเพ่ยเฉิงเล่าปี่ก็ต่อสู้กับทัพของโกซุนนี่แหละครับแล้วก็ได้พ่ายแพ้กลับไปแต่ว่าโจโฉนี่ได้ส่งให้แม่ทัพเซี่ยหัวตุ้นนะครับก็คือแฮหัวตุ้นเนี่ยมาช่วยเหลือเล่าปี่แต่ในที่สุดก็พ่ายแพ้ไปอีกเช่นกันเล่าปี่กลับเข้าสู่เสียวพ่ายไม่ได้จึงละเหเล่ร่อนไปพึ่งโจโฉในที่สุดในปลายปีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเล่าปี่กลับมาพร้อมกับทัพใหญ่พร้อมกับโจโฉอีกครั้งหนึ่งในปีถัดมาเดือนกุมภาพันธ์นะครับลิโป้แล้วก็ขุนศึกต่างๆรวมถึงโกซุนเองก็ได้ถูกจับกุมแล้วก็ประหารชีวิตในที่สุดครับนั่นก็คือจุดจบของแม่ทัพในกองทะลวงฟันอย่างเช่นโกซุนถ้าเทียบฝีมือเขาคือแม้แต่ในนิยายเองนะครับในนิยายเนี่ยเล่าถึงศึกนี้ว่าโกซุนสู้กับแฮหัวตุ้นได้ถึงห้าสิบเพลงครับแล้วก็ถอยหนีกลับไปแฮหัวตุ้นตามไล่ตีเข้าไปถูกโจเสงเนี่ยนำลูกศรยิงถูกแฮหัวตุ้นจนตาบอดใน ศึกนี้นี่เองครับนั่นก็คือการเทียบฝีมือของโกซุ่นกับแม่ทัพผู้มีชื่ออย่างแฮหัวตุ้นนะครับในหน้านิยายแล้วก็ในนิยายเนี่ยก่อนที่จะตายโจโฉได้ถามโกซุ่นว่ามีอะไรจะพูดอีกไหมแต่ว่าโกซุ่นเองก็ไม่พูดอะไรออกจากปากครับยอมรับความตายถูกประหารชีวิตร่วมกับลิโป้และตันกงในศึกนี้นี่เองครับนี่ก็คือบทประวัติที่เกี่ยวข้องกับหน้าประวัติศาสตร์ของโกซุ่นผู้ซึ่งมีชื่ออยู่ในหน้านิยายเพียงแค่ไม่กี่หน้าเท่านั้นครับขอบคุณครับ